ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เชียงรายดำเนินกิจกรรมแปลงพืชอาหารสัตว์ชุมชนยั่งยืน โดยสนับสนุนการจัดทำแปลงพืชอาหารสัตว์ชุมชนยั่งยืน ให้กับกลุ่มเกษตรกรศูนย์เรียนรู้และอนุรักษ์ควายไทยหนองเล็งทรายเลขที่ 84 หมู่ที่ 7 บ้านสันสลี ตำบลเจริญราษฎร์ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา เนื่องจากกลุ่มเกษตรกรปลูกพืชอาหารสัตว์แต่ไม่เพียงพอ กรมปศุสัตว์และสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยา จึงได้ดำเนินการสนับสนุนให้ปลูกพืชอาหารสัตว์เพิ่มเติมจำนวน 21 ไร่ โดยมอบหมายให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เชียงราย สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยา และสำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่ใจร่วมดูแลและให้คำแนะนำแก่เกษตรกร โดยแปลงพืชอาหารสัตว์ชุมชนยั่งยืน เป็นแปลงสาธารณะตั้งอยู่บริเวณหนองเล็งทราย ตำบลเจริญราษฎร์ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา มีพื้นที่ทั้งหมด 346 ไร่ ในพื้นที่มีกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงโคกระบือจำนวน 49 ราย มีโคกระบือทั้งหมด 900 ตัว และเกษตรกรมีการแบ่งหน้าที่ดูแลแปลงพืชอาหารสัตว์ และมีการประชุมกลุ่มเกษตรกรประจำเดือน แหล่งน้ำสำหรับใช้ในแปลงได้แก่น้ำฝน และน้ำจากหนองเล็งทราย ชนิดพันธุ์พืชอาหารสัตว์ที่ปลูกในแปลงได้แก่หญ้าแพงโกลา หญ้าเนเปียปากช่อง 1 และหญ้ารูซี่ และปลูกโดยใช้ท่อนพันธุ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เชียงราย และจัดซื้อมาจากเกษตรกรอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เชียงรายดำเนินการให้คำแนะนำกลุ่มเกษตรกรศูนย์เรียนรู้และอนุรักษ์ควายไทยหนองเล็งทราย ในการปลูกพืชอาหารสัตว์ และการดูแลพืชอาหารสัตว์ การตัดพืชอาหารสัตว์ไปใช้ประโยชน์ และการเก็บถนอมพืชอาหารสัตว์โดยการหมัก ปัจจุบันกลุ่มเกษตรกรศูนย์เรียนรู้และอนุรักษ์ควายไทยหนองเล็งทราย สามารถใช้ประโยชน์จากแปลงพืชอาหารสัตว์ชุมชนยั่งยืน โดยมีจำนวนรอบการตัด 4 รอบ มีปริมาณผลผลิตเฉลี่ยต่อรอบ 4,000 กิโลกรัมต่อไร่ และมีการสร้างมูลค่าเพิ่มจากผลผลิตได้แก่การตัดทำพืชอาหารสัตว์หมัก และการขายท่อนพันธุ์เนเปีย ครอบครัวปศุสัตว์ ทำด้วยใจ ทำให้ไว ทำได้จริง